สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Angry Birds Epic นะครับ เออ เนื่องจากว่าวันนี้มี ผมจับ Golden Machine Gold Big Machine เยอะจนครบตรงดาวนี้แล้ว ตอนนี้ผมก็เลยจะมาถ่ายเป็นกรณีพิเศษครับ
ซึ่ง นี่ครับ Rainbow Bar fill up the rainbow bar get a guarantee set item with your next roll.
ใช่ครับ ผมผมเคยได้กับเลนแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมก็เลยมาถ่ายให้แบบจัดเต็มนะครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้โปรดส่งพลังให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ
จะคลิกเดี๋ยว
ครับ ส่งพลังให้ผมด้วยนะครับ
โอเคน่าจะสามพลังเขาไปที่เอาดิเมตเซตอัพ
ได้อะไรครับ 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 ไททันวอ
ได้ไททันครับ
ร์ได้ของเลดครับ
ซึ่งก็เป็นของเลสสองอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ โอ้โห
ลดมาเหลือ
โอ้
ลดมาไม่เหลือซากเลยครับ
โอเคครับ เลดไออันไออาวุธนี้ครับ มันคืออาวุธของ
ซึ่งคอนใหม่มีครับเป็นเบทามแกรนด์สแลมครับ
โอ้ยสุดยอดนะครับ ผมขอใช้นะครับ เพราะว่ามันโจมตีแก่งนะครับ น่าจะโจมตีแก่งครับ อ่ะ เนี่ยโจมตีแก่ง
ซึ่งตอนแรกครับเราก็เคยได้สตีวอนครับ
อ้าวนี่ครับแล้วก็เคยได้สตีวอลครับ สตีวอลก็สุดยอดนะครับ ตอนตอนนี้เจ้าเลสแก่งแล้วครับ เลสผมว่า
ผมว่าเอาไปสู้กับดาดเพราะตุกเอาไปสู้กับอ่าพี่แคสเซิลได้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน
อืม
ว่า
เฮ้ยเป็นหนึ่ง
เลทเท่าไหร่
โอเคครับ ขอดูกันนะครับ ถ้า
ไปดูเลทกัน
ต้องดูระดับความยากนะครับ อ่ะ ตอนระดับประมาณนี้นะครับ
ก็ระดับความยากเหมือนเดิมอ่ะ
อ้าวมีคนมาส่งสัญญาอีกแล้วครับ เออ ผมขอไปทำยาก่อนนะ ขอไปทำยาแป๊บนึง นี่ครับ
ยาอะไร
วันนี้มีทิปด้วยครับ วันนี้มีทิปครับ ก็คือเราจะทำยานะแอนวิลมันต้องไวออนนะครับ ต้องใช้เจ้านี้ครับและ
หนึ่งดาว
นี่ครับ ได้สองอันครับ
นี่
ได้สองอันครับ
เรียบร้อยครับแล้วก็จับอีกที
ไม่เอาครับ
จับอีกทีจับอีกที
เอา โอเคครับจากอีกทีครับจากอีกทีผมได้ทรายเยอะมากครับ
หนึ่งดาว
อีกแล้วครับ ผมก็ก็ผมจะทำได้สองครั้งนะครับนะมาจำกันเลย ได้อะไรได้อะไร
ศูนย์ดาว
โถ่ไปคำหยาบไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว เออ
หนึ่งดาว
ได้แล้ว